ดินดำ มันไม่มีทางคอนกรีตลงไป ค่ะดูต้นไม้ค่ะ ทุ่งนา ชมทุ่งอีกแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วค่ะ บิ้งนา เนี่ยแต่บ้านเขาเรียกบิ้งนาค่ะ ค่ะ ดูบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะ ชมทุ่งอีกแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนา มองไกลๆเห็นต้นไม้ลิบๆ แต่ก็สวยดีค่ะ ถ้ายามฝนการเดินทางก็จะลำบากหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นแต่บิ้งนา เนี่ยแต่บ้านเขาเรียกบิ้งนาค่ะ ค่ะ ดูบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะ ที่แสงตะวันเจิดจ้ามากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีต้นไม้เขียวๆอยู่เนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วค่ะ ค่ะ ทุ่งนา แต่ก็เป็นป่าหญ้า ที่ยามแล้งมันก็จะขาวๆงี้ไม่รู้เขาชื่อหญ้าอะไรของเขา นั่นเลยค่ะ ชมทุ่งอีกแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนา แต่ก็เป็นป่าหญ้า ที่ยามแล้งมันก็จะขาวๆงี้ไม่รู้เขาชื่อหญ้าอะไรของเขา นั่นเลยค่ะ มองไกลๆเห็นต้นไม้ลิบๆ แต่ก็สวยดีค่ะ ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ชมคลิปให้กดไลค์กดหัวใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บรรยากาศชมทุ่ง ที่แสงตะวันเจิดจ้ามากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีต้นไม้เขียวๆอยู่เนาะ ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ชมคลิปให้กดไลค์กดหัวใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มองไกลๆเห็นต้นไม้ลิบๆ แต่ก็สวยดีค่ะ มองไกลๆเห็นต้นไม้ลิบๆ แต่ก็สวยดีค่ะ บรรยากาศชมทุ่ง ชมทุ่งอีกแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนา ชมทุ่งอีกแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนา ถ้ายามฝนการเดินทางก็จะลำบากหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็น ถ้ายามฝนการเดินทางก็จะลำบากหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นแต่ค่ะ ทุ่งนาที่แสงตะวันเจิดจ้ามากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีต้นไม้เขียวๆอยู่เนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วค่ะ สวยๆ แต่ว่าอยู่ไกลค่ะ ถ้ายามฝนการเดินทางก็จะลำบากหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นแต่บิ้งนา แต่บ้านเขาเรียกบิ้งนาค่ะ ค่ะ ดูบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะที่แสงตะวันเจิดจ้ามากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีต้นไม้เขียวๆอยู่เนาะ ดินดำ มันไม่มีทางคอนกรีตลงไป ค่ะดูต้นไม้ แต่ก็เป็นป่าหญ้า ที่ยามแล้งมันก็จะขาวๆงี้ไม่รู้เขาชื่อหญ้าอะไรของเขา นั่นเลยค่ะ แต่ก็เป็นป่าหญ้า ที่ยามแล้งมันก็จะขาวๆงี้ไม่รู้เขาชื่อหญ้าอะไรของเขา นั่นเลยค่ะ มองไกลๆเห็นต้นไม้ลิบๆ แต่ก็สวยดีค่ะ บรรยากาศชมทุ่ง ชมทุ่งอีกแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนา ค่ะ ทุ่งนา ชมทุ่งอีกแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วค่ะ ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ชมคลิปให้กดไลค์กด หัวใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แสงตะวันเจิดจ้ามากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีต้นไม้เขียวๆอยู่เนาะ มองไกลๆเห็นต้นไม้ลิบๆ แต่ก็สวยดีค่ะ ชมทุ่งอีกแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนา บิ้งนา เนี่ยแต่บ้านเขาเรียกบิ้งนาค่ะ ค่ะ ดูบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะดินดำ มันไม่มีทางคอนกรีตลงไป ค่ะดูต้นไม้สวยๆ แต่ว่าอยู่ไกลค่ะ ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ชมคลิปให้กดไลค์กด หัวใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้ายามฝน การเดินทางก็จะลำบากหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็นเต็มบรรยากาศชมทุ่ง ดินดำ มันไม่มีทางคอนกรีตลงไป ค่ะดูต้นไม้ ที่แสงตะวันเจิดจ้ามากเลยค่ะ แต่ก็ยังมีต้นไม้เขียวๆอยู่เนาะ มองไกลๆเห็นต้นไม้ลิบๆ แต่ก็สวยดีค่ะ ดินดำ มันไม่มีทางคอนกรีตลงไป ค่ะดูต้นไม้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ชมคลิปให้กดไลค์กดหัวใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชมทุ่งอีกแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะ มองไกลๆเห็นต้นไม้ลิบๆ แต่ก็สวยดีค่ะ ค่ะ ทุ่งนา แต่ก็เป็นป่าหญ้า ที่ยามแล้งมันก็จะขาวๆงี้ไม่รู้เขาชื่อหญ้าอะไรของเขา นั่นเลยค่ะ